เบิ่งพี่น้อง
เอา
FC ครับผม
สวัสดีว่าแต้มสวัสดีครับผม
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับผม
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ที่มาตามเลขลับวงในบนเด้อพี่น้องเด้อ
เออบนอย่างเดียว
FC ถามมาหลาย
เออ
ที่คนทั้งประเทศรอคอย
ครับ
เออ
คือเลขลับวงในบน
วันก่อนกับเขา96ตรงๆเลย
งวดก่อน
เออ
งวดก่อนเขา96กันว่าพ่อแต้ม
แม่น
งวดก่อน เขา96
เอาครับ
บ่มีหลักฐานเนาะพ่อแต้มเนาะ หลักฐานเก่าบ่มีบ่
เก็บถิ่มหมดแล้ว
FC มา
เออ
FC ถามถ่าหลายเด้อนี่
โอ้ย
เลขลับ
โอ้
วงในบนนี่
เอาพี่น้องบ่มีหลักฐานบ่เป็นหยังพี่น้องที่ครับผม
อืม
สูตรนี้เคยเข้ามาเลขลับวงในบน ซึ่งคลิปที่แล้วเป็นเลขลับวงในล่างนะครับผม
เอาแล้วเนาะ
บัดนี้มาบนกันพี่น้องบนล่าง แยกกัน
บนล่างใดบน
บ่งวดที่แล้ว
บนอย่างเดียว
ล่างงวดนี้บน
อืม
มาเบิ่งกันครับพี่น้องที่ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาหันหน้าเข้าสู่จอ
เปิดแต่กล่อง
<laughs> เปิดแล้วครับ
<laughs> คือบ่เขาเฮ็ด
อืม
มันมาจั่งซี้เดะนี่
บ่คือจังใดตัวมัก
ฮะ <laughs>
เอางวดประจำวันที่11 เด้อพี่น้องที่ครับผมอ๋อ17วัน
เออ
บ่
11
บ่มักตัวเดียว
เว้าผิด
บ่มักหางเดียว
ย่านพอเพชรญาติเดียว เอามาหางเดียวคือหางหนู 2566เด้อพี่น้องที่ครับผม2566อันนี้เป็นเลขลับวงในนะครับ อาจจะลับขนาดไหนติดตามกันเด้อพี่น้องที่ครับผม เมื่อนี้ได้บุกถึงที่ ซึ่งงดกะเมื่อวานนี้ก็บ่ได้ออกพื้นที่เนาะพี่น้อง กะเมื่อนี้กะฝนตกแน่บ่ตกแน่กะ
น้ำตาฟ้าน้ำตาฟ้าย่อย
ติดตามกันครับผม ครับเลขนะครับผม เลขลับ
มันคือมาเข้ากันหลายอันแท้นี่
เลขมันตรงกันคัก
เออมันตรงกันคักแม่เลขนะ ของข่อยอะปล่อยไปกับชุดนี้แหละเนาะปล่อยไปต่องวดแม่นบ่
อืม
ที่ว่าสิเป็นตัวกลับกัน มันมาชนกับของอันนั้นอีกเดะบาดนี้
หลาย
ของอันนั้นสังคมแม่นบ่
ของสักตรงสังคม
เออ ตรงก็แฮ่งใดมันก็มาสิเนาะ
เอาครับผม ว่าบางครั้งบางคราวมันก็ สูตรมันชนกันเด้อพี่น้องพี่ก็
อืม
มันก็
อย่าว่ากันนะครับเพราะมันลอกเลียนแบบของอื่นมา
แม่น
ฉะนั้นแล้ว
บ่อัน มันเลขคำนวณก็ธรรมดา
กับเลขคำนวณสูตรใครสูตรมัน มันมาตรงกันเด้อพี่น้อง FC ก็ดูให้เข้าใจด้วยนะครับ ว่าเพิ่นออกก่อนออกที่หลังกับบ่แม่นที่ว่า เอาของคนอื่นมาลงนะครับผมสูตรใครสูตรมัน บางทีก็ว่าได้มาสิว่าไปหากันตลอดนะพี่น้องที่กายอยู่คนละจังหวัดคนละอำเภอ กะซึ่งสูตรมันก็ตรงกันเนาะพี่น้องฉะนั้นดูแล้วต้องดูให้ความบันเทิงด้วยพี่น้องที่ ก่อนที่
เอาเรียกข่อยปล่อยไปก่อนออกก่อนสังคมนี่ล่ะ
ครับผม
แม่นบ่ล่ะ
ของพ่อแต้มออกให้ต่อเนื่อง หลังจากหวยออกได้1 วัน
แต่ว่านี่บ่แม่นเลขข่อยนี่มันเลข
นะครับผม
เลข
วงในเขาส่งมาให้
เลขวงใน
เออมันบ่แม่นเลขข่อยเด้นี่
อันถึงที่ส้นก็บ่เป็นหยัง
<laughs> ต้องบอกต้อง แม่นเฮาต้องบอกให้ FC เข้าใจ
เพราะว่ามันเลขเพิ่นเนาะ
ครับแมน
เออ
บนอย่างเดียวนะครับพี่น้อง
เลข ส่งมาให้ เขาสิส่งมาให้ทั้งบนทั้งล่างล่ะ ก็เลยมา
แต่ เลขวิ่งเพิ่นบ่ตรงเด้อล่ะ เลขวิ่ง
แม่นเออเลขวิ่งบ่ตรง อันนี้เขาให้มาจั่งซี้เนาะ
ครับผม
จนได้มาสาม
ให้มาอย่างนี้ก็ตามกันอย่างนี้เนาะพี่น้องที่
กับสาม สามกับสี่
ฉะนั้นแล้วก็ เบิ่งกันไป
ว่า
คันสิว่าเอาเลขนั้นมาลงก็บ่แม่นเด้
นะครับ
แม่นแม่น
บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องที่กับผม
เพราะสูตรของข่อยมันสิ ตัวศูนย์ตัวนี้มันจะอยู่หลักสิบ 40
ให้วิ่ง3กับ4เด้อพี่น้องพี่3บน4บนนะครับ แอดที่พยายามบอกซาๆแล้วพี่น้องบอกเรียกว่าได้ญาติพอเพชรญาติเดียว
อันนี้ นี่บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ครับบนอย่างเดียวจับคู่ อ่ะวิ่งที่3
งวดที่ผ่านมา6 9 6 9 6เข้าตรงๆเลยเด้
โอ้งวดที่แล้วเขาเตรียมให้มา กาเพิ่นให้มา96 9กับ6มันบ่
แม่นสี่หาง
ได้กอดข้อกันมาเสย
สี่หางคือกันนี่ล่ะ
เพราะว่ามันช่วงเมื่อกี้มันหนาหนาวพี่น้องที่ครับผมได้กอดกันมา ฉะนั้นแล้วเมื่อ
บ่จับคู่ไหม
โอ้จับคู่
เออจับคู่เข้า
ครับผม
สามกับสี่ สามกับสี่นี่บนอย่างเดียว
3 กับ
3กับ 4นี่เห็นหน้ามาแท้ตัวใดตัวหนึ่งมาแท้นี่
ครับผม
ส่วนจับคู่ก็มี30 39แล้วก็40 49
บ่เน้นละเขาเพิ่นบ่เน้นให้
บ่เน้นให้ก็บ่เน้นน่ะ
เออบ่เน้นละสี่หางนึง
ครับผม
อย่าสิเป็นลื่นครูบาอาจารย์เพิ่น
แม่น
เอาฉะนั้นแล้วก็แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องที่ครับผมเอียงนิดนึงครับเป็นอย่างพี่น้องแคปเอาไว้เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันสักก่อนได้พี่น้องก่อนจะลงทุนก่อนจะไปหาหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน
แค่นี้
นะครับผม ว่าชอบบ่ถ้าชอบก็เอาถ้าไม่ชอบก็ผ่าน นะครับผม ซึ่งตัวเลขเป็นแนวทางกันเด้อพี่น้องที่ พ่อ ทางวัดวงในให้มาวิ่ง3กับ4นะครับ3กับ4เท่าๆกันเด้อพี่น้อง เท่าๆกัน ถ้าจับคู่ก็มี30 39 40 49นะครับ ถึงว่ามีตัวเน้นบ่เจียง
บ่เขาบ่เน้นดอก
ให้เท่าๆกันมี4คู่เท่านั้นเนาะ
บ่เน้นให้ เพราะว่าเลขมันบ่หลายคู่ได้สี่คู่
เลขบ่หลาย
ครับ4 คู่
เลขสี่คู่ได้บนอย่างเดียวเนาะ
บนอย่างเดียว
ครับบนอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับล่าง
ตีลังกาบ่พอแต้มนี่
บ่หันเข้าตรงๆนี่
มุกว่ามันนี่มันเข้าตรงๆมันบ่
แม่น
96มันเข้าตรง
อืม
บาทนี้เฮ
เอาวันนี้ให้เสียงพ่อเพชรได้พิมพ์
คือพอแต้ม ให้ถามนะบาทนี้
ครับผมเอาถามไป
แต่ว่ามัก บ่มักหางเดียวนี่
อืม
คันเอาหลักร้อยนี่หลักร้อยพอแต้มตัวใดหลักร้อย
หลักร้อยงวดนี้มันได้6 7 8
มันจังเต็มกระเป๋าเร็ว
6 7 8
678หลักร้อย678นั่นบ่
แม่น
สิเอามาใส่
ก็ลองเอาใส่เบิ่งเอา FC
ลองเอาใส่เบิ่ง
อืม
บ่อันพอแต้ม FC คอมเมนต์มานี่เลขเขาบ่เคยหลุด7กับ8ว่าซั่นของพ่อแต้ม678นั่นบ่
แม่น
เขาให้มา7กับ8หลักร้อย
ครับผม
ให้พ่อแต้มเขียนตืมลง
อ่ะ
FC มักนะเลขหลักร้อย
ลอง ครับผม
FC ถามหลายๆดิ
ครับผมแม่น
ต้องการแต่เลขหลักร้อย คือมันเต็มตาเต็มกระบุงเร็วแหม
โอ้ บ่โอ้เต็มตาสิกบุรี
มันเต็มตาเต็มกระบุงเร็วเด้คันถือ3ตัวแม่นบ่
ครับผม แม่นเอาหลักร้อยไปนะพี่น้องที่ครับผมพอแต้มให้หลักร้อยไป
โอ้ 6 7 8
ให้ที่จับใส่
เออ ให้ FC จับเอานะ
ถ้าชอบที่39ก็จับใส่739 639หรือ 839ประมาณนี้เนาะ
อืม FC จับใส่เอาเด้อ
จับใส่เอาคือหลักร้อยนี่
ประมาณนี้เนาะ ให้หลักร้อยมากนะพี่น้องที่ครับผม หลักร้อย หลักร้อย
FC ต้องการแต่หลักร้อยพอแต้มแล้วเดี๋ยวนี้
หลักร้อยของพ่อแต้มให้มา
ถ้ามัก49กับ6 49 7 49 8 49ก็จบ
นั่น แม่นอยู่พอแต้มบรรยายนะ
เพราะว่าเฮากับคันมัก3นี่ก็เอา6กับ7นี่มาใส่
ครับผม
เท่านั้นล่ะ บ่ได้ยาก
อันนี้หลักร้อยคือ678เนาะ
แม่น
หลักร้อยนี่ มาตลอดมาพ่อแต้ม
มันมางวดเมื่อกี้มันหลุด
ครับผม
หลุดจังได
มันบ่มาเลย
มาเลย
มันมาหลักหน่วยแหม
โอ
โอ้มันมา
มัน้ได้ 5 6 7งวดมึงหั่นน่ะ
โอ้
หลักร้อยน่ะ
โอ้หลักโอ้
งวดที่แล้วมาหลักหน่วยเลย
มาหลัก
5 5 6 7
8ก็มาโอ้5ก็มาล่างอีก6 ก็ไปหลักหน่วยบัดนี้
อ๋อ โอ้มัน
หลักร้อยบ่มา
โอ้หลักร้อยบ่มา
หลักร้อยมาเอา
เอางวดนี้ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเพื่อมันเดินต่ออีก
ครับผม
ให้หลักร้อยไปอยู่หลักหน่วย
ก็เลยบ่ใครมักหลักร้อย
ครับผม
มันพลาด
ก็ได้ มันพลาดนะ
ก็สองตัวไก่มันถือก็
บ่จะบอก
แม่นครับผม
บ่จะบอก FC คอมเมนต์มาว่าเลขหลักร้อยเขาบ่หลุดจักงวดว่าซั่น
เออ ตัวใด
งวดนี้ได้7กับ
7 กับ 8
ซึ่ง
8
ส้นกับ7กับ 8
7กับ 8
7กับ8ซึ่งมันชนกับของพ่อแต้มเนาะ
ปีที่แล้วบ่หลุดจักงวดว่าซั่น
โอ
บ่
้
หลักร้อยหลักร้อย
โอ้สั่นก็เน้นๆเอานี่เอาสั่นเอานี่เอานี่เน้น
ถือว่าเก่งเด้
เอาเน้นให้
สองตัวนี้
ปีหนึงบ่หลุดนี่หลักร้อยบ่หลุดนี่เก่งเด้
เก่งแล้วเนาะ
ครับผม
สองตัวมาตัว
เออ สองตัวมาตัวละหลักร้อยงวดนี้ได้7กับ8ว่าซั่น
ครับผม
แม่นเอาใส่เลยสั่นนะ
ว่าหาไสเลยว่าซั่น
ใส่บัดนี้ก็บ่หลายตัวนี่แหละนี่
บ่หลายล่ะ
พอตำถึกเนี่ย
เออแม่นอยู่
แม่นบ่ล่ะ
ขอแต่มันถือมันก็บ่หลายล่ะ
ครับผม เอาฉะนั้นแล้วก็แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณพ่อเตรียม ที่ให้เลขลับวงใน มา กันเด้อพี่น้องที่ครับผมเอาขอขอบคุณขอบคุณพ่อเตรียมที่แบ่งปันแนวทางให้ FC นะครับผมขอบคุณครับผม
ครับผมครับผมสุกๆมันๆครับ FC ผม
มีหยังฝาก FC บ่
เอาให้สุกๆมันๆนะเอา
ครับ
สามตัวใส่น้ำ
ถ้าโชคดีแล้ว อย่าลืมค่ามือค่าปากกาไปใส่ตัวเนาะ
<laughs>
<laughs> ครับผมอ่ะ กับคำว่าสวัสดีครับผม
ส่ำนี้